ตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของวันหยุดสงกรานต์เราก็ใช้กันไปครบแล้วนะคะที่รัฐบาลชดเชยให้ ทีนี้มีการเริ่มพูดกันว่าเอ๊ะจะมีการหยุดเพิ่มดีไหมเพราะว่าถ้ามีวันหยุดเพิ่มเนี่ยก็จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ด้วย คนก็จะออกต่างจังหวัดจะไปเที่ยวกันใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณวิษณุเครืองามนะคะรองนายกรัฐมนตรีก็มาให้สัมภาษณ์ค่ะกรณีของการอาจจะหรือเปล่าที่จะมีการเพิ่มวันหยุดยาวขึ้นนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกกันว่าเป็นดำริของนายกรัฐมนตรีมาก่อน
ครับ
แต่ว่าคนที่ออกมารับลูกต่อก็คือคุณวิษณุเนี่ยแหละนะคะ คุณวิษณุบอกค่ะบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดนะ เพราะว่าทางกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดอะไรชัดเจน เพราะว่าถ้าจะกำหนดจะมีวันหยุดเพิ่มจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องให้เวลาล่วงหน้าพอสมควรเหมือนกัน ทีนี้ตอนนี้ที่กำลังเล็งๆอยู่นะคะ ก็คือว่าอาจจะเป็นช่วงลอยกระทงหรือเปล่า เพราะว่าลอยกระทงเนี่ยมันจะไปตรงกับช่วง 31 ตุลาคมเลย ซึ่งก็จะเป็นปลายเดือนนะคะ แต่ว่าอีกวันหนึ่งที่ อาจจะเป็นช่วงออกพรรษาก็คือช่วง สิ้นเดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้ามันก็จะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันพอดีเนี่ยนะคะ ก็กำลังดูๆอยู่ว่าถ้าจะมีเนี่ยอาจจะเป็น2ช่วงนี้หรือไม่ยังไงนะคะ คุณวิษณุก็บอกว่าถ้าหากว่าเป็น ปลายเดือนเนี่ยคนอาจจะเงินหมดกันก่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นต้นเดือนไหมเป็นการคาดการณ์กันอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม
อย่างที่บอกว่าเรื่องของวันหยุดยาวเนี่ยคือนายกเป็นคนเสนอมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดถึงนายกเนี่ยบอกว่าผมก็ดำริเอาไว้เฉยๆแต่ว่าจะเป็นหรือไม่ยังไงก็เดี๋ยวต้องรอเวลากันก่อน อย่าเพิ่งไปลือกันมากมายว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะหยุดให้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าถ้ายังไงก็ตามเนี่ยจะมีการประกาศเป็นวันหยุดจริงๆเขาก็จะบอกล่วงหน้า เพราะว่าถ้าหากว่าไม่บอกล่วงหน้าประชาชนสุดท้ายไม่ได้วางแผนการท่องเที่ยวเพิ่มวันหยุดให้ก็จริงแต่ว่าถ้าคนไม่เดินทางออกไปต่างจังหวัดไปเที่ยวไปใช้เงินเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอยู่ดีนะคะ
ครับก็คือว่าที่ จะมีวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยเพราะว่าในทางของฝั่งนายกก็คืออยากให้คนเนี่ยออกไปเที่ยวกัน
ใช่กระตุ้นเศรษฐกิจหน่อย
คือตอนนี้เนี่ย คือพอเศรษฐกิจมันซบเซาแบบนี้ วันทำงานเอาจริงๆเนี่ยก็ บางหน่วยงานบางบริษัทเนี่ยงานก็ไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับก็มีวันหยุดซะให้คนออกไปเที่ยวแล้วเงินเนี่ยมันก็จะหมุนกระตุ้นอยู่ในระบบเศรษฐกิจนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ที่เขาตัดสินใจอยู่ก็คือว่าจะเลือกช่วงเวลาวันไหนดี
ค่ะ อืม
ซึ่งนายกก็พยายามมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นช่วงวันหยุดที่มันใกล้กับช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเงินเดือนมันยังไม่เข้าไง
อืม
ก็อาจจะไม่ตรงตามเป้าหมายที่ออกแบบไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะแต่ว่าคนที่ได้หยุดแน่ๆแล้ววันนี้ก็ถือว่ามีเฮนะคะเพราะว่าที่ประชุมครม.เนี่ยเขาเห็นชอบในเรื่องของมาตรการการฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคของการท่องเที่ยวนะคะก็
ครับ ครับ
มีการประกาศค่ะในการปรับมาตรการเราเที่ยวด้วยกันนะคะก็ให้กลุ่มของข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างแล้วก็รัฐวิสาหกิจเนี่ยให้สิทธิ์ในการลาพักร้อนเพิ่มได้อีก2วันโดยที่ไม่ถือเป็นวันลานะคะเพื่อที่จะไปเที่ยวกันไปกระตุ้นการใช้จ่ายกันในกลุ่มที่มีศักยภาพแล้วก็มีกำลังซื้อเพราะฉะนั้นแน่ๆและกลุ่มนี้ได้มีวันหยุดเพิ่ม2วันแต่ว่าประชาชนทั่วไปเดี๋ยวรออีกนิดหนึ่ง
ครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนเนี่ยจับตากันเยอะก็คือ เรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวแบบ long stay นะครับย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเปิดอนุญาตให้เฉพาะแบบ
ใช่ค่ะ
long stay เท่านั้นนะ long stay คืออะไรก็คือว่ามาถึงปุ๊บแน่นอนเหมือนทุกคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็ต้องเข้ามา state quarantine ก่อนแล้วถ้าเข้ามาปุ๊บก็จะต้องอยู่อย่างน้อย 1 เดือนเต็มนะครับอยู่อย่างน้อย 1 เดือนเต็มตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ขออภัยอยู่อย่างน้อย 3 เดือนนะครับ90 วัน สำหรับนักท่องเที่ยวแบบ long stay เนี่ยนะ ที่ต้องทำแบบนี้เนี่ยมันก็ถกเถียงกันมาสักพักแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย นโยบายในการรับมือกับโควิด -19 นั้นมันเป็นนโยบายที่ ให้น้ำหนักกับเรื่องของการ ระแวดระวังเรื่องของเชื้อโควิด -19 มากเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่จนเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งต้องบอกว่าเป็นรายได้หลายสิบเปอร์เซ็นต์ใน เม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มันตกหล่นไปทำให้ตอนนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยทาง Minor International นะครับคุณบิลไฮเนกี้เนี่ยก็ออกมาบอกแล้วบอกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละคือ Minor เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของโรงแรมหลายแห่งนะครับก็บอกว่าเฮ้ยถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มเปิดบ้างนะเริ่มทยอยเปิดบางส่วนอะไรที่พอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันพักให้มันฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ควรที่จะทยอยทำนะครับ
ใช่
วันนี้เนี่ยทางรัฐบาลก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าตอนนี้ ได้ มีมติแล้วนะครับ โดยตอนนี้เนี่ยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการแนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษนี้แล้ว
ค่ะ
โดยเงื่อนไขเนี่ยแยกออกเป็น 3 ข้อนะครับข้อแรกคือต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาพักในประเทศไทยแบบ Long Stay นะครับข้อที่ 2 ก็คือยอมรับการปฏิบัติมาตรการด้านสาธารณสุขที่ประกาศใช้ภายในประเทศไทยและยินยอมกักตัวในห้องพักทั้งหมด 14 วันนะครับข้อที่ 3 คือมีหลักฐานที่พักอาศัยระยะยาวภายในประเทศไทยได้แก่หลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พักหรือว่าโรงพยาบาลที่พักภายในประเทศไทยเช่นเอกสารการเช่าที่พักคอนโดมิเนียมเป็นต้นนะครับก็มี 3 อย่างนะครับหลักๆก็คือว่า 1 เรื่องของ Long Stay เนี่ยเงื่อนไขเขากำหนดไว้ว่า 90 วันสำหรับคนที่มาเนี่ยจะได้สิ่งที่เรียกว่า Special Tourist Visa นะครับหรือ STV บุคคลต่างดาวที่ได้ STV เนี่ยมาถึงปุ๊บก็จะได้อยู่ที่เมืองไทยอย่างน้อยนะครับ 90 วัน หลังจากที่ครบกำหนดแล้วก็สามารถยื่นคำร้องขออยู่ไปได้จนถึง 30 กันยายนปี 64 ก็คือปีหน้าเลย อันนี้เนี่ยเขาออกแบบเอาไว้ว่า มันเป็นไปได้ที่จะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่อาจจะอยู่ในประเทศที่ตอนนี้โควิดระบาดหนักๆหรือว่าต้องการการพักผ่อนต้องการมาอยู่เมืองไทยยาวๆเนี่ย มันมีกลุ่มหนึ่งแหละชาวต่างชาติที่ต้องการที่จะมาเมืองไทยนะแล้วเมืองไทยเนี่ยศักยภาพก็พร้อมตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุยนะครับเมืองท่องเที่ยวที่เดิมเนี่ยรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก มันก็ซบเซาลงมากเพราะฉะนั้นก็หวังว่ากลุ่มนั้นเนี่ยมาถึงก็จะไปลงที่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางการเปิดรับนักท่องเที่ยวแนวทางพิเศษนี้
ค่ะ
รัฐบาลเขาเล็งเอาไว้นะครับว่า นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ย ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 100 ถึง 300 คนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมากันเยอะจริงๆเนี่ยจะตั้งเป้าเอาไว้ไม่ให้เกิน 1,200 คนเล็งเอาไว้ว่านักท่องเที่ยว 1 คนถ้าเกิดมาอยู่สัก 3 เดือนจะได้คนละ 1 ล้านบาทก็จะได้เงินมาประมาณ 1,200 ล้านบาท กลับมาจุนเจือให้กับธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการบินของเมืองไทย
ค่ะ 1,200 คนนี้ก็คือต่อเดือนนะคะถ้าหากว่ามาเฉลี่ยเป็นรายสัปดาห์เนี่ยเขาบอกว่าจะประมาณสัปดาห์ละ100ถึง300
ครับ
คนนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าหากว่าเข้ามาอยู่นานๆแน่นอนว่าก็จะเป็นกลุ่มที่มีกำลังจ่ายนะคะ รวมทั้งกลุ่มที่เข้ามารักษาตัวด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้มีความพยายามนะคะในการพูดถึงกลุ่มที่จะมาเป็นแบบ hospital quarantine ก็คือเข้ามารักษาตัวแล้ว แล้วก็อยู่ยาวในเมืองไทยไปเลยนะคะ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะเปิดรับจริงๆเนี่ยแล้วจะมีนักท่องเที่ยวสนใจเยอะน้อยยังไงนะคะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ